วันนี้เรา จะพามาเดินชมตลาดพอเพียงอำเภอวชิระบารมีนะครับนี่ เป็น ร้านแรกนะครับเดี๋ยววันนี้เสนอร้านแรกเลย ร้านหมูย่าง หมูย่างอารมณ์ดีเขาเรียกหมูย่างอารมณ์ดี นะดูพ่อค้ายิ้มทั้งวันนะไม่รู้มากัญชาหรือมามาควัน นะ อร่อยครับอร่อยร้านนี้อร่อย ส่วนคนนี้ที่มาช่วยนี่ก็ไม่ใช่ใครนะครับนี่นี่เมฮะเม เมแห่งอำเภอวชิระบารมีฮะ เป็นทุกอย่างนะครับพ่อค้าคนขายหวยคนพายเรือนักบอลประตู เป็นชาวนาเป็นพ่อค้าตัดผม <laughs> เป็นแม่งครบหมดทุกอย่าง ไปเดี๋ยวเราเดินชมต่ออีกร้านหนึ่ง เนี่ยมีอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
ปลาร้าสับครับ
โอ้มีปลาร้าสับด้วยวันนี้ นี่ไม้ละไม้ละห้าบาทนะเนี่ยไม้ใหญ่โตมากนะครับไม้เท่าอย่างกับพายเรือเลย มีสแกนได้ นะฮะสนใจแวะมานะครับตลาดวชิระบารมีเนี่ยเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับที่จะลง นครสวรรค์นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุดพักรถของ กรมทางหลวง นะฮะเนี่ยฮะง่ายๆ เราจะเห็นเลยนะครับจะมีที่พักรถฝั่งนู้น อ๋อเดี๋ยวเลือกลืมไปเดี๋ยวเลือกกัน ว่าแล้วเดินผ่านมาสิบไม้แล้วกัน สิบไม้ โอ้ หกแล้ว
หก
แปด
แปด
สิบโอ้โหไม้ใหญ่ๆอ่ะแบบอื้อหือมาหือมาห้าบาทหาที่ไหนได้ เอาไป โอ้โหไม้นี้ใหญ่ว่ะ เอาไปสิบสองแล้วกันนะ
แปด
ข้าวเหนียวสามห่อ
สิบสิบสอง
อ่านี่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  อ่านี่สองไม้อ่ะ อันนี้ ร้านขนมครกฮะร้านขนมครก ก็เรียกขนมครกอินดี้ นะมีฮะมีไส้ เยอะ ผักก็มีนะครับผัก ส่วนอันนี้ฮะนี่ฮะลอตเตอรี่ครับมีทุกวัน สั่งได้นะครับอันนี้สั่งออนไลน์ได้นะครับ ไก่ย่าง อันนี้ไก่ย่างหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่ นะครับกำลังสับ ก็จะมีร้านน้องพรมีขายพวงมาลัยนะครับเนี่ยฮะสวยๆพวงละสิบบาท แล้วก็จะมีปลาตั้งโกทรงเครื่องมีน้ำเต้าหู้มีโอ้เยอะร้านนี้ ร้านสมชายฮะสมชายบางโก นี่ฮะคนทอด ใหม่ๆครับดูฮะ น่ากินนะครับ แวะมาตลาดวชิระบารมีอย่าลืมนะครับ จอดรถก็ ฝั่งซ้ายมือนะครับของกินไม่มันมีตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็หกโมงนี้ก็เริ่มที่จะเต็มแล้ว ก็จะมีร้านไก่ย่าง มีแกงนะครับเช้าๆจะมีแกง เดี๋ยวดูฝั่งของขวาก่อน อันนี้ก็เป็นหมู ย่างเหมือนกันนะครับเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอันนี้ข้าวเหนียวกล่องร้านนี้ก็อร่อยนะ กล่องละสามสิบบาทสแกนได้ ส่วนร้านนี้ก็จะเนี่ยฮะ ก็จะมีลอตเตอรี่ขาย กาแฟโบราณนะครับแล้วก็จะมีเซเว่นอยู่ตรงนู้น ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านพวก ทอดทอดนะฮะของทอดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น มีตับย่างมีฮะมีทอดก็มีมีย่างก็มีสารพัดนะครับ แวะมาได้ครับตลาดวชิระบารมี อยู่กันตรงฮะติดเส้นถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ตาสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นร้านข้าวมันไก่อีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้ ฮะ
ไปสดแช่
ไลฟ์สดครับ
ทำยุคใหม่แล้วเกิน
ทีนี้ก็ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่ นะฮะร้านข้าวมันไก่ ก็อยู่หน้าตลาดเลยครับตรงปากทางเข้าเลยนะฮะเนี่ยถนนเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับที่จะลงไปนครสวรรค์ ฝั่งนู้นก็จะเป็นจุดพักรถ ของกรมทางหลวงนะครับสร้างไว้เสร็จเมื่อประมาณสัก ประมาณปลายปีที่แล้วนะเอ้ยปีที่แล้วครับต้นปีที่แล้ว เนี่ยฮะเราก็จะลงใต้นะครับ ลงไปนครสวรรค์ สังเกตง่ายๆนะครับอาจจะมีเนี่ยฮะเซเว่นอยู่ตรงนี้นะครับเงินติดล้อ แล้วก็จะเป็นตลาดฮะตลาดสดพอเพียงเลยนะครับตลาดใหญ่ตลาดนี้ตลาดใหญ่ ยายสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อวนมาหน้าตลาดแล้วแล้วเข้ามาต่อ ก็จะมีข้าวกล่องนะมีลาบโอ้โห อันนี้มีลาบทอดสารพัดมีผัก ก็มีหมูย่างข้าวเหนียวหมูย่างเหมือนเดิมนะครับเจ้านี้ก็เหมือนกันครับแกะ นะฮะทุกร้าน สแกนได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินนะครับตลาดนี้ เรามีสแกนหมดนะครับลุงนี่ก็ขนมโบราณนะครับ ข้าวต้มมัดขนม ใส่ไส้กับข้าวไว้จะมีนะฮะเช้า มีทุกวันนะครับตลาดวชิระบารมีเราจะมีทุกวัน แล้วส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมไทย ขนมพวกนี่ฮะวันนี้มาขนมไทยโอ้วันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมอีทุยยังไม่เสร็จใช่ไหมโอ้โหกำลังลงทอดเลยอันนี้อร่อยมากครับอร่อยร้านนี้อร่อยมากบอกตรงๆครับอร่อยจริงๆแต่ต้องมาเช้านะครับเพราะว่า เย็นก็ไม่ไม่อยู่แล้วครับอยู่แค่ประมาณเที่ยงเที่ยงสายๆบ่ายๆนะฮะไปแล้ว
หรืออะไรเราส่องใหญ่
อ่าสวัสดีครับ พอดี ออกมาเดินตลาดหน่อยฮะ <laughs> พาชมตลาด <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาร้านเดิม ไปนะฮะแล้วก็จะมีเช้าจะมีอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีร้าน ดี ไอ วาย ยาพอเพียง นะฮะ จุด เอ อี ของเราก็อยู่จะจอดอยู่นี่ วนกลับมาที่เดิมนะครับอ่ะจบนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาเส้นถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมแวะ ของอร่อยทุกร้านนะครับบอกตรงๆนะครับของอร่อยทุกร้านสวัสดีครับ